คาร์ดิบีต้องภูมิใจโรเซ่ดาวติ๊กต็อกมาเต้นเพลง WAP
Some wet, that's some wet. Now get a bucket and a mop, that's some wet, that's some wet.
สวัสดีครับทุกคน ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าตอนนี้สมาชิกวง Blackpink ที่ได้ผันตัวมาเป็นดาว TikTok อย่างเต็มตัวนะครับ
Hi guys, so this is my real TikTok. Bye. <laughs> Ouch.
แน่นอนนะครับนั่นก็คือโรเซ่ซึ่งเพิ่งปล่อยโซโล่ออกมา และเธอก็ได้เปิด TikTok มาเลย และนี่นะครับคือจำนวนคลิปทั้งหมดใน TikTok ของเธอ เยอะมากๆขนาดนี้นะครับแต่เธอนั้นกลับเปิดมาเพิ่งได้ไม่ถึง หนึ่ง เดือนแอดมินว่าเธอน่าจะสนุกกับการเป็นดาว TikTok แหละ และมันก็มีเรื่องที่โรเซ่ไปสัญญากับแฟนคลับใน TikTok นะครับ ก็เป็นต้นเหตุที่ทำให้โรเซ่ต้องมาเต้นเพลง WAP ในวันนี้ ก็เรื่องมันมีอยู่ว่าแฟนคลับได้เม้นไปประมาณว่า ขอให้โรเซ่ทำ challenge เพลง WAP และโรเซ่นะครับก็ได้ตอบกลับมาว่า อาจจะถ้าฉันผู้ติดตามถึง สิบ ล้าน ซึ่งวันนี้นะครับก็มาถึงวันที่โรเซ่นะครับ TikTok มีผู้ติดตามถึง สิบ ล้านคน ก็เลยทำให้บลิงในทวิตเตอร์นะครับออกมาติดแท็กว่าไม่ใช่โรเซ่นะครับแต่เป็นแว็บเซ่เพื่อเป็นการเรียกร้องให้โรเซ่มาทำตามสัญญาที่ครบ สิบ ล้านนะครับ ก็เหล่าบลิงเล่นเรียกร้องกันขนาดนี้นะครับดาว TikTok อย่างโรเซ่จะนิ่งเฉยได้ยังไง
On the top, make it drop, that's some wet, that's some wet. Now get a bucket and a mop, that's some wet, that's some wet.
เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับถือว่าโรเซ่ได้รักษาสัญญาที่ให้ไว้กับ Blink แล้ว เธอนั้นได้ออกมาเต้นเพลง WAP อย่างน่ารักน่ารัก เออและเอ็ดก็บอกได้เลยนะครับว่าการ twerk ของเธอนั้นเป็นการ twerk ที่น่ารักที่สุดเลย และนี่นะครับคือแคปชั่นของเธอ แฮชแท็ก สิบ million พร้อมกับเขียนคำว่า here you go และเธอนะครับก็ได้มีการแถมอีโมจิมองบนมาด้วย อารมณ์ประมาณว่าท้วงกันดีนักเอาไปเลย มันก็ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับโรเซ่ก็ได้มาเม้นต่อ ในคอมเมนต์ของเธอเธอเขียนว่า I keep my promise ซึ่งโรเซ่นะครับก็ยังไม่ลืมที่จะเอาอีโมจิมองบนมาด้วย แถมยังมีการชู สอง นิ้วให้อีก มันก็ประมาณว่าฉันรักษาสัญญาแล้ว ถือว่า complete กันสักทีนะครับได้เห็นโรเซ่เต้นเพลง WAP แล้ว แต่ข่าวดีของโรเซ่นะครับก็ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะว่าวันพรุ่งนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกวันสำคัญของโรเซ่ที่เธอจะมาจบการรอคอย เอ็ม วี เพลง Gone ของทุกคนสักที เพราะว่า เอ็ม วี เพลง Gone นั้นจะถูกปล่อยออกมาในเวลาสี่ทุ่มคืนนี้ ก็ถือว่าในระยะ สามสิบ วันที่ผ่านมานี้นะครับโรเซ่ได้เฉิดฉายจริงๆ ทั้งการปล่อย เอ็ม วี สอง ตัวนะครับทั้งการเปิด TikTok และแถมยังมีการเปิด YouTube อีก แอดมินก็ขอให้ยอดวิวเพลงใหม่ปังๆนะครับโรเซ่ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แอดมินด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ